หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ตำปางตายนะ วันนี้เรามาดึกเลยนะครับ สวัสดีครับน้องแม็กกี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ตำอะไรอยู่ครับ
ตำหมูยอกุ้งสดค่ะ
หมูยอกุ้งสดนะ
คิวที่50แล้วจ้ะ
ส้มตำบัตรคิวนะ น้ำปลาร้ามาเป็นโอ่งเลยนะ
น้องเล็กกล้องฟ้ากับร้านมึงปะ
ไฟดับนะครับ
เอาไปเสียบดูแป๊บนึงนะคะ
ดับไฟขายเลยนะ
คิวที่50ได้แล้วค่ะ200วินนี้200
สามถุงเลยนะ
ใช่
มาดับไฟขายแล้วก็ดับไฟถ่ายเหมือนกันนะครับ
50 200 บาทจ่ายได้พอดี
ช่วยไหมครับ
ช่วยช้อนไหมคะ โอเค
มาแล้วไฟนะ อันนี้เป็นตำอะไรครับ
ยำไข่แดงเค็มเผ็ดน้อยค่ะ
ยำไข่แดงเค็มเผ็ดน้อย นะน้ำปลาร้ามาเป็นโอ่งจะหมดโอ่งแล้วได้นะ
200ครับ
เดี๋ยวขอมะนาวหน่อยนะ
ขายดีจนต้องแจกบัตรคิวเลยนะครับ
เนี่ยไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ซื้อ
นี่เป็นยำไข่แดง
ลุกมาเลยลุกมาเลยห้ามนอน
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
80 บาทจ้า
80 บาทนะครับ อันนี้เป็น
ยำขนมจีนจ้า
ยำขนมจีนค่ะ เท่าไหร่นะครับยำขนมจีน
60 บาทค่ะ
60 บาทนะก็จะได้ปลาทูเป็นตัวเลยนะ
เบอร์แล้ว เขา
พี่สั่งอย่างจ้ะ
ยังไม่เข้า
สั่งแล้วค่ะ
รวย
คิวที่เท่าไหร่เอ่ย
57ค่ะ
57 ตอนนี้ตรงไหน 52แล้วไปนั่งรอก่อนพี่ไปเข้าต่อ
57 58 59 60
ได้ปาก
รถอะไรอ่ะ
11
52 53ของแม่เท่าไหร่
ข้าวคั่วพริกป่น ขนมจีนลงไป ตามด้วยหมูยอ หอมแดง แล้วก็ถั่วพลู
ระวังรถนะครับ
เดี๋ยวมาดูลีลาการซอย ของน้องแม็กกี้นี่นะ เรื่องซอยขอให้บอกนะ
แม่ค้าขายซอย
ฮะ
แม่ค้าชอบซอย
แม่ค้าขาซอย
ครับผม
มั่วใหญ่
แซวกันเล่นๆนะครับ นะบินยังหนาตึบอยู่เลยนะนี่นะ ส้มตำบัตรคิวนะ นี่นะซอยกันนะบอกซอยเก่งซอยใหญ่เลยนะซอยยิกเลยนะครับ
แม่ค้าชอบซอยใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไหว
ตามด้วยโหระพา
พี่บอยกินอะไรอะได้เก็บไว้ให้ไหมอะ
พิกัดร้านถนนคนเดินอ่าวประจวบนะครับ
ของพี่บอยอะไรได้เก็บไว้ให้ไหม เก็บไว้ให้เขาเลย ลูกค้ามีเอาหลายคนนะยออ่ะ อันนี้คิวที่52
52ครับ ยำขนมจีนครับ 60 บาท อันนี้เป็น
ตำปลาร้าหมึกสายหมูยอค่ะ
ตำปลาร้าหมึกสาย หมูยอ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ตำปลาร้าหมึกสายหมูยอ120 บาทจ้ะ
120 บาทนะครับ น้ำปลาร้าเป็นโอ่งก็ไม่พอนะจะหมดแล้วนะครับ
ตำรวมทะเล200เจ้าพี่
รวมทะเลน่าจะไม่พอแล้วนะ ไม่ครบจ้ะ
หมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวจดให้พี่หน่อยนะกระดาษด้านหน้าเลย
น้ำหมึกสายนะ
นั่งอยู่ตรงนั้นนะลูก
ต่อด้วยอะไรครับน้องแม็กกี้
ตำปลาร้าปูจืดไข่แดงค่ะ
ตำปลาร้าปูจืดไข่แดงเท่าไหร่ครับ
ตำปลาร้าปูจืดไข่แดง65 บาทค่ะ
65 บาท
อันนี้กินหวาน
นะบินยังเหลือเพียบเลยนะ น้ำปลาร้ามาเป็นโอ่งก็ไม่พอขายนะนี่นะจะหมดโอ่งแล้วนะ
เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่ ของพี่แล้วก็ปลาทูตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
แค่ปลาทูหนึ่งตัว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่เขียนของแม่เป็นข้าวโพดได้ปะ ไม่ได้เขียน
อันนั้นเพิ่มข้าวโพดหนึ่งปลาทูหนึ่ง
ปัก โอเคได้แบบ เดี๋ยวแป๊บนึงกันเดี๋ยวหนูคิดให้นะ
50 บาทนะคะ มานั่งเฝ้าส้มตำขายของไม่รู้อะไร
เลือกปลาทูตัวสวยๆพี่ถุงอันนึง ของพี่205 บาท
แต่อันนี้หรือปิด
ใช่ค่ะ อันแรกน่าจะไม่ค่อยหวานนะพี่ ไอ้ครกแรกอ่ะน่าจะไม่ค่อยหวานหนูลืมอ่านข้างล่างว่าหวานนำไม่รู้เป็นของพี่แต่อันไข่แดง ได้จ้ะได้ ขอถุงใบเล็กให้หน่อย ถุงไอ้นี่ ขอมาอีกใบนึง ใช่จ้า
ดูข้าวคนนี้หนึ่งไอ้จ๊ะโลหลายถ้วย
54ครับ205 บาทนะ
ก็อะไรก็ ตำเหล่าเลย
ต่อด้วย
ตำเหล่าทะเลค่ะ
ตำเหลาทะเลนะครับเท่าไหร่ครับเมนูนี้
180 บาทจ้ะ
180 บาทนะครับ
ดูเหล่าเลถุงนั้นให้หน่อยดิคิดที่เท่าไหร่ ในถ้วยสิ คิวที่เท่าไหร่
43
น่าจะ
ตามรวมเลย
มาเอาไปวะ ตำใช่ไหม นานแล้วอ่ะเขาจะมาเอาไหม
ถ้าไม่หมา
วันนี้ลูกค้าลืมบินเยอะมาก
นี่อะไรตำรวมเลยอะ
ลมเลยดิ
54ของหอยครับ
54เอาไง
เอาแต่เด็กบอกเลย
เอาให้น้องมันก็ได้ ฮะ
เท่าไหร่
180 บาท
180
อะไรก็ อันนี้เป็นยำ
หอยแครงมีเปล่า
หอยแครงหมดจ้ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยหอยแครงนะเอาขายไปแล้ว
ต่อด้วย
ตำข้าวโพดพี่ ยำข้าวโพดไม่ใช่ตำ
ยำข้าวโพดนะ
ซอส อันไหนไม่มีบ้าง
ฮะ ตำหนวดหมึก ปูดำแล้วก็หอย อันนี้ใช่ไหมคะใส่ปลาร้าไหมคะ ไม่ใส่นะ
56ครับ ตอนนี้56ระวังรถนะครับ
ส้มตำแจกบัตรคิวน้ำปลาร้ามาเป็นโอ่งก็ไม่พอขาย ชื่อคลิปเลยนะครับ
คิวที่อะไรอ่ะ
55ครับ พี่สั่งมายังจ๊ะ อะไรเอ่ย58เหลืออีก3คิว
หอยแครงคือตวง อะไรก็ฟังมา อ้าวถึงบ้านแล้ว มีตำหอยดองไหมคะ
มีค่ะ มาถุงหน่อย
อันนี้กี่อย่างเลย
จานเดียว ยำข้าวโพดค่ะ
เดี๋ยวพูดเปล่าๆอยู่ไหม พี่จะใส่ได้เลยครับ อันนี้คิวเท่าไหร่นะ
56
56ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ เป็นตำ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะครับ
สั่งอะไรนะ 58 บิว เท่าไหร่ตัว40
ปลาร้าก็จะเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ สูตรนัวๆเลยนะครับ
ปลาร้าสูตรผีบอก
สูตรเลยนะ
ผีบอก
ผีบอกแล้วถ้าผีไม่บอกครับ
ก็ไม่รู้
แม็กกี้บอกไหม
ใช่
ตำปลาร้าสูตรผีบอกน้ำปลาร้าสูตรผีบอกนะถ้าผีไม่บอกเดี๋ยวน้องแม็กกี้บอกเองนะ
ตอนนี้56หยิบได้เลยครับ
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน เหล่าทะเลน่าจะไม่ครบนะ เครื่องที่น่าจะไม่ครบอ่ะ มันขาดหลายอย่างเลย ตัวเองจดไหมเลือกเอาไหมว่าเอาอะไรบ้าง
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
รอนานล้มโต๊ะ
เนี่ย หนูหงายหลังเลยนะ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับน้องแม็กกี้ขอบคุณครับ